สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้จะมานำเสนอแอปใหม่นะคะ ที่เพิ่งลง App Store ได้ไม่กี่วันนี้นะคะก็แอปนี้นะคะจะช่วยอะไรนะคะ มาทำงานในด้านไหนนะคะ ก็คือจะเป็น One Music นะคะ Amazing Player นะคะ ก็ตรงๆเลยก็จะเกี่ยวกับเพลงนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะดาวน์โหลดได้บน App Store ฟรีนะคะ ตัวนี้เนาะ เวลาเรา วิธีการทำงานของเขานะคะ ก็คือเปิดมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เขาจะถามว่าให้เราเนี่ยเชื่อมต่อกับ Apple Music นะคะ ตัวนี้จะใช้ร่วมกับ Apple Music นะคะ ทุกคนเนาะ ก็จะเหมือนเป็น ธีมของการเล่นเพลงนั่นเองนะคะ ทุกคนเนาะ นี่ ก็ไม่ให้มันจำเจซ้ำซากเหมือนทั่วไปนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ในการเล่นเพลงนะคะ นี่เนาะ กด play อะไรประมาณนี้นะคะ
ร้านเรากันเองที่เมนูอาหารแบบบ้านๆแต่บอกเลยว่ารสชาติโดนใจทุกเมนูรวมถึง
ก็ประมาณนี้ เวลาเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้
เยอรมันสวนผึ้งไรพันธิพากันด้วยครับ ไปทั้งกินของอร่อยและกินบรรยากาศกันที่ราชบุรี
นี่นะ อันนี้จะเป็นวิทยุนะคะทุกคนเพราะว่าไม่มีเพลงในเครื่องนะ
เมืองบ้านเกิดร้านเองครับตลอดทริปนี้เดี๋ยวน้องไป
ไม่มีเพลงในเครื่อง ถ้าใครมีเพลงในเครื่องเนี่ย สามารถที่จะเปลี่ยนไปได้นะคะ แล้วก็แตะเป็น Music ก็จะไปเปิดที่ตัว Apple Music นะคะ ก็จะฟังจากวิทยุนั่นเองนะคะ นี่เนาะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ
กับพี่อิงนะครับใครอยากไปคลิกเลยผ่านแอปคูลิซึมไปเล่นเกมกันครับ
นี่นะคะ แล้วก็เรามาดูนะคะว่าธีม อันไหนอีกนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นธีมเหมือนวิทยุสมัยโบราณนะคะ นี่นะคะ กด stop ได้ เล่นได้ play ได้นะคะ next ได้เนาะ นี่ก็เขาจะมี player มาให้เลือกนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเหมือน iPod หรือเปล่านะ ที่ใช้ฟังเพลงเมื่อก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ นี่เรากดแล้วก็ play นี่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะคะ ก็มีประมาณนี้ให้เราได้เลือกเล่นนะคะ อันที่มันขึ้นแบบนี้มันจะเสียตังค์นะคะ ทุกคน Music Pro แบบนี้นะ เขาก็จะปล่อยให้เราใช้ฟรีเฉพาะที่เขาสร้างให้ฟรีนะ นี่นะคะ ก็ลองมาเล่นกันดูนะคะ ก็เป็นแอปที่ทำให้การฟังเพลงของเราไม่น่าเบื่อนะคะ ก็มาแนะนำกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ